พวกกันไหนเนี่ย
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ฮะเป็นการเจอกันระหว่างซีตูอยู่กับตูคาแล้วก็ฟีดอยู่กับจอห์นเคฮะ ผมก็ได้รับหน้าที่มาพากย์นะครับผม
ยาวยาว
ผม Negative นะฮะจากทีมรัสเซียนะฮะตอนนี้ก็เป็นวางมือไปแล้วนะครับ อ่าครับ แล้วตอนนี้ซีฮะซีมาทางยาวเรียบร้อยครับซีเจอใครนะ ซีซีซียังไงซีเก็บฟีดไป
L สอง
โอ้โหซีนี่วันนี้เอาตูคานเก็บฟีดไปฮะขออภัยฮะ แล้วซีซีเปิดมา ซีเจอจอห์นเคฮะ ซีเจอจอห์นเคจอซีเก็บจอห์นเคไปฮะซีแม่นมากๆวันนี้โหสุดยอดครับผู้เล่นคนนี้ อายุยังน้อยฮะแต่ฝีมือนี่เกินอายุจริงครับ
Okay, let's go.
อ่าแล้วซีฮะ โดนระเบิดไปฮะ เดินเลยไปนิดหน่อยฮะ อ้าวนี่เปิดดูฝั่งเดียวเหรอ แล้วซีซีซียิงไม่โดนซียิงไม่โดน ซี ซี ซีโดนฟีดยิงไปฮะเหลือตูคาคนเดียวฮะตูคาต้องเจอกับฟีดแล้วก็จอห์นเคฮะเจอกับ สองสองคนเลยนะ ตูคาก็ยังใจเย็นอยู่ฮะยังไม่รีบไม่ร้อนอะไรฮะ เวลายังเหลืออีกตั้งสองนาทีนะเวลาถือว่าเหลือเยอะมากๆครับผม
ยาวยาวยาว
อ่าแล้วมีการแจ้งตำแหน่งฮะ แล้วโอ้โหแล้วฟีดฮะยิงแฮกม่านไปโดนหัวครับผมโหดมากๆครับ
Okay, let's go.
ตอนนี้สกอร์เสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แล้วตูคานะ
L L
ตูคานะอ่าเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ ตูคา
L วิ่งแล้ว L วิ่งแล้ว
ตูคาเช็คฮะ แล้วซีฮะ ซีโดนหลอยฮะซีเก็บฟีดไปฮะโอ้โหซีนี่โหดมากครับ
โอ้ย
แล้วซีเล่นฉลาดมากๆครับ ผม
Bomb has been planted.
แล้วจังหวะนี้ซีโดนปาดจอเคไหมครับ โอ้โห
Okay, let's go.
ล้อเล่นล้อเล่นนะ แล้วมีการเก็บเสียงฮะตอนนี้ มันจะทำเกมช้าหรือเปล่าครับผม อ่ะแล้วตูคานะยังเจอ
เชื่อม
บวกอยู่ฮะ ซีซีกับตูคานี่เล่นแบบไม่พูดเลยฮะเงียบมากๆครับผม สุดท้ายก็ยิงเช็คไปฮะ แล้วซีฮะ ยังไม่มีอะไรฮะตอนนี้อ่ะเปิดเปิดแล้วฮะซีเปิด